เคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม <coughs> Kaiju Uni Kaiju Universe กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะ ซึ่งเราก็จะมา รีวิวตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ชื่อว่า อะไรนะ คาโฟ คุณ ใช่เหรอ เออ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเลือดมันก็ตัวเดิมเลยนั่นแหละ แต่ว่าความ ความพิเศษของมันมันจะไม่เหมือนตัวเดิมนะครับ มันจะเหมือนแข็งแกร่งกว่าตัวเดิม ใช่ปะผมก็เล่นเล่นถึงเลเวลสอง โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวก่อนเลย อย่างแรก เสียงเสียงร้อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไอเบิร์กเลนก็ไม่มีอะไรนะครับ รู้สึกเขายังไม่ได้เพิ่มเข้ามา ตัวต่ออันนี้อ๋ออุ้ยโอ้ <coughs> ถือว่าใช้ได้ทุกคน ต่อไปพวกลำแสงนะครับ นี่ลำแสงแบบของคริสต์มาสด้วยนะครับ มันเป็นช่วง winter มั้ง ไม่รู้อะทุกคนคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้ว เห็นเขาอัปเดต หรืออัปเดตนานแล้ววะเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้ว ซึ่งความสามารถพิเศษของมันนั่นก็คือ การบินนั่นเองทุกคน ผมโคตรชอบเลย ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เพื่อนของผมนะครับ เพราะว่าผมไม่มี Robux เลยขอยืมเพื่อนนะเชื่อสโนสโกสโนโกลบนี่ฮ่าตูม กระจายไปทั่ว เอาละครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครอยากซื้อนะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็น่าจะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ แต่ใช้gamepass นะครับ ราคา เจ็ดพัน บาทนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตูม บ๊ายบาย